ยี่สิบ ปีที่แล้ว ป้านิดถอดสร้อยทองเส้นเดียวในชีวิตไปจำนำเพื่อช่วยคนแปลกหน้าสองคน วันนั้นฝนตกหนักในตลาดเล็กๆ แห่งหนึ่ง ป้านิด แม่ค้าขายไข่ปิ้งธรรมดาธรรมดากำลังเก็บของเตรียมกลับบ้าน แต่แล้วเธอก็เห็นภาพที่ทำให้หัวใจสะเทือน หญิงสาวชื่อแพรว อุ้มลูกชายตัวเล็ก นั่งหลบฝนอยู่มุมตลาด เสื้อผ้าเปียกโชกจนหนาวสั่น จากสายตาป้านิดก็รู้ได้ทันที แม่ลูกคู่นี้คงไม่มีแม้แต่ข้าวติดท้อง ป้านิดเดินเข้าไปหา ยื่นไข่ปิ้งร้อนๆให้ด้วยสายตาอ่อนโยน แพรวรับไปด้วยมือสั่น เต้ยตัวน้อยกินอย่างหิวโหย ป้านิดมองภาพนั้นแล้วใจหาย แต่แทนที่จะเมินเฉย เธอกลับชวนทั้งคู่มาอยู่ในกระต๊อบเล็กๆ หลังตลาด แลกกับการช่วยขายของตอนเย็น เสียงชาวบ้านเริ่มซุบซิบกัน ป้าคนนี้บ้าหรือเปล่า รับคนไม่รู้จักมาอยู่ด้วย เดี๋ยวเรื่องจะเข้าบ้านเอา แต่ป้านิดไม่ตอบ เธอยังคงย่างไข่ทุกวันด้วยรอยยิ้ม แบ่งข้าว แบ่งที่นอน และแบ่งความหวังให้สองแม่ลูกที่ไม่มีใครเหลียวแล คืนหนึ่ง เตยป่วยหนัก ตัวร้อนจัด แพรวนั่งร้องไห้ข้างลูก ไม่รู้จะทำอย่างไร ป้านิดมองสร้อยทองในมือ ลังเลเพียงครู่ ก่อนถอดออกจากคอ เส้นนั้นคือทองเส้นเดียวที่เก็บมาทั้งชีวิต แต่คืนนี้เธอไม่ลังเลเลยที่จะนำมันไปแลก แค่ขอให้เด็กคนนั้นได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เสียงซุบซิบกลับดังขึ้นกว่าเดิม โง่จริงๆ เอาทองไปช่วยคนอื่น เดี๋ยวหายดีเขาก็หนี แต่ป้านิดไม่สน เธอยังคงยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อ เธอเชื่อว่า ความดีไม่มีวันสูญเปล่า กว่า สิบ ปีที่ป้าเลี้ยงดูทั้งคู่เหมือนคนในครอบครัว ป้านิดกับแพรวช่วยกันขายไข่ปิ้ง เก็บเงินทุกบาทเพื่อส่งเต้ยเรียน เด็กชายที่เคยนั่งข้างเตาถ่าน วันนี้เขากำลังเรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ปีสุดท้าย เด็กที่ครั้งหนึ่งเคยไม่มีแม้แต่ข้าวกินกำลังจะได้สวมชุดครุยในอีกไม่กี่เดือน วันรับปริญญา ป้านิดยืนน้ำตาคลอด้วยความภูมิใจ ขณะที่เสียงคนรอบข้างยังพูด อีกหน่อยก็ลืมป้าแน่ เด็กพวกนี้น่ะ พอมีอนาคตแล้วก็จากไป แล้วเวลาก็ผ่านไปอีก ห้า ปี วันหนึ่ง เต้ยในวัยทำงานกลับมาที่ตลาด พร้อมกับแม่แพรว ทั้งคู่ชวนป้านิดไปดูบ้านหลังใหม่ที่กำลังจะซื้อ ป้าดีใจมาก ยิ้มตลอดทาง เพราะคิดว่าลูกทั้งสองกำลังมีชีวิตที่มั่นคง ระหว่างทาง เธอมองออกไปนอกหน้าต่างรถ ภาพตึกสูง แสงไฟในเมือง และป้ายโฆษณาเต็มสองข้างทางทำให้ป้าอดยิ้มไม่ได้ เมื่อถึงบ้านสองชั้นหลังใหญ่ในเมือง บ้านสองชั้นสีครีม มีรั้วสีขาวและต้นไม้เรียงหน้าบ้าน ดูอบอุ่นตั้งแต่ก้าวแรกที่มองเห็น บ้านหลังนี้อยู่ไม่ไกลจากตลาดเดิมนัก ป้าชื่นชมด้วยแววตาภูมิใจ เหมือนแม่ที่ได้เห็นลูกมีอนาคต แต่ขณะที่ป้ากำลังยืนมอง เต้ยกลับหยิบซองเอกสารยื่นให้ ป้าเปิดดูอย่างงงๆ ข้างในคือโฉนดบ้าน และชื่อบนเอกสารนั้นคือชื่อของเธอเอง ป้านิดชะงัก น้ำตาคลอทันที เต้ยมองป้าแล้วยกมือไหว้ เสียงของเขาสั่นแต่หนักแน่น ขอบคุณที่ไม่เคยปล่อยผมกับแม่ไว้ข้างหลัง ขอบคุณที่ให้ชีวิตเราอีกครั้ง แม่ของเต้ยยกมือไหว้ ทั้งน้ำตา หนูกับลูกคงไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีป้าสร้อยทองเส้นนั้นให้ชีวิตเราใหม่อีกครั้ง ป้านิดยกมือแตะไหล่ทั้งคู่ รอยยิ้มของเธอสั่นด้วยความปลื้ม ไม่มีคำพูดใดต่อจากนั้น มีเพียงแสงแดดอุ่นส่องผ่านหน้าต่างบ้าน และเสียงหัวเราะเบาๆ ของคนสามคนที่ยืนกอดกัน ไม่กี่วันต่อมา ตลาดเล็กๆ แห่งเดิม ป้านิดกลับมายืนอยู่หลังเตาเหมือนทุกวัน ควันไข่ลอยคลุ้ง เสียงคนเรียกซื้อไม่ขาดสาย รอยยิ้มของป้ายังเหมือนเดิม อบอุ่น เรียบง่าย และเปี่ยมด้วยศรัทธาในความดี เธอไม่ได้ต้องการบ้านหลังใหญ่หรือเงินทอง เพราะสิ่งที่ป้ามีคือหัวใจที่อิ่มเต็มด้วยความดีที่ครั้งหนึ่งเธอให้คนอื่น ความดีอาจไม่ทำให้เรารวยขึ้นในทันที แต่จะทำให้ชีวิตเรามีค่า มากกว่าสร้อยทองเส้นนั้น ที่เธอเคยยอมแลกเพื่อช่วยคนอื่น และในบางครั้ง การให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน อาจกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาล เพราะความดีไม่มีวันสูญเปล่า